เวลาต่อมาศาลาตัดสินคดีต้าหลี่ เจ้าคือเซินหลางสินะ ผู้ช่วยเฮยซุยไทเชียนอยู่ยานเว่ย หัวหน้าผู้พิพากษาวังจิงหลุนแห่งวัดต้าหลี่ หัวหน้างานจางชงเจ้าหน้าที่ของยูชิไท จะมีการพิจารณาคดีร่วมกันทั้ง3แผนกโดยมีศาลาต้าหลี่เป็นประธานผู้พิพากษาเฮยซุยไทเป็นผู้ช่วยและยูชิไทเป็นหัวหน้างาน ยินดีที่ได้พบนายท่านทั้งสามมีเพียงกรณีตรงเทียนเท่านั้นที่สามารถได้รับการพิจารณาแบบนี้ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสมัน เซินหลางเจ้าไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วทำไมเจ้าไม่คุกเข่าลง ท่านหวังเซินหลางถูกดิดรอนตำแหน่งจากหัวหน้านายทะเบียนของหงลู่แต่เขายังไม่ขาดเกียรติที่ฝ่าบาทมอบให้เขา หากเจ้าก่อคดีใหญ่เช่นนี้และก่ออาชญากรรมฐานหลอกลวงจักรพรรดิเจ้าจะถูกตัดเกียรติทั้งหมด เซินหลางเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยหากไม่มีกฤษฎีกาเกียรติยศที่เขามอบให้ผู้คนยังคงอยู่ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องคุกเข่า จางฉงเจ้าเพิ่งจะออกจากคุกทุกคนรู้ดีว่าเซินหลางได้ทำคดีใหญ่และจะต้องตาย จางฉงและศาลาต้าหลี่เป็นศัตรูกันอยู่แล้วในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาเขาถูกทรมานด้วยความรุนแรงอย่างเย็นชาในเรือนจำต้าหลี่และเขาเกือบจะเสียชีวิตในคุก ได้ถ้าเจ้าไม่คุกเข่าก็อย่าคุกเข่า เซินหลางเจ้าควรรู้ว่าเจ้าก่ออาชญากรรมอะไรอาชญากรรมที่หลอกลวงจักรพรรดิอาชญากรรมของการใส่ร้ายและสาปแช่งเจ้าชายไม่ว่าอันไหนเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอนรับสารภาพซะอย่าสร้างปัญหาให้ครอบครัวของเจ้า รายงานขอรับนักรบ3คนจากตระกูลจินออกจากเมืองหลวงแล้วมุ่งหน้าไปยังเทียนหนานพวกเขาถูกพวกเราจับกุมแล้วสงสัยว่าพวกเขากำลังกลับไปที่คฤหาสน์ขุนนางซวนบู นำตัวมา เวลาต่อมา ข้าได้เตือนจินมู่ชงแล้วว่าอย่าทำอะไรแต่เจ้าอ้วนก็ยังทำเขายังเด็กจริงๆแต่เขาก็ยังเป็นเด็กดีเช่นกัน ข้าขอทราบชื่อจริงของเจ้าได้ไหม ข้ามีนามว่าจีหนาน สถานะของเจ้าคืออะไร นักรบตระกูลจิน เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ในการรีบกลับไปที่เขตโซนบูอย่างเร่งรีบเช่นนี้ มีคนขอเจ้ากลับไปรายงานข่าวหรือเปล่า ไม่เราแค่เดินทางกันตามปกติและนำจดหมายของนายน้อยกลับบ้านหากเจ้าไม่เชื่อข้าเจ้าสามารถตรวจสอบได้ นายท่านนี่คือจดหมายที่ได้มา สิ่งเดียวในจดหมายคือการขอร้องให้พ่อปล่อยเขากลับบ้านแต่ใครจะรู้ว่ามีข้อความอะไรอีกบ้าง หมดผู้กล้าหาญเจ้าไม่ได้กลับไปเร็วหรือช้าแต่เจ้ากลับไปเมื่อเส้นหลังถูกจับเจ้าคิดว่ามีสายลับอยู่ข้างในงั้นหรือ มีคนขอให้เจ้าทำอะไรมีคนขอให้เจ้าพูดอะไรกับขุนนางซวนบู ข้าแค่เดินทางไปส่งจดหมายของนายน้อยไม่มีเหตุผลอื่นใด ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่เพียงต้องการฆ่าข้าเท่านั้น แต่ยังต้องการลากจินมู่ชงและตระกูลจินลงน้ำไปด้วย กษัตริย์เป็นผู้ที่น่าสงสัยมากที่สุด เนื่องจากพวกเขาต้องการลงโทษตระกูลจินว่ามีเจตนาและกบฏ ดูเหมือนว่าหากปราศจากการลงโทษที่รุนแรง เจ้าซึ่งเป็นทาสจะไม่พูด รับการลงโทษซะ ท่านหวังไม่ต้องกังวล ข้าบอกให้คนใกล้ชิดกับท่านเข้ามาซักถามก่อนที่ข้าจะพูด ไม่อย่างนั้นข้าก็คงไม่ได้พูดอะไรสักคำ เซินหลาง เจ้ากำลังบอกว่าข้าไม่กล้าลงโทษเจ้างั้นเหรอ เซินหลางมีชื่อเสียงในการเป็นข้าราชการ และเขาไม่สามารถถูกลงโทษได้ จนกว่าเขาจะถูกลิดรอนอำนาจ ได้ ข้าจะรายงานต่อฝ่าบาททันที และขอให้ฝ่าบาทปลดเกียรติยศของเขาทั้งหมด ข้าจะยื่นคำร้องต่อฝ่าบาทด้วย ยื่นคำร้องทันที ข้าก็จะยื่นคำร้องด้วย ทันทีที่ข้าจับเส้นหลางทางครอบครัวของข้าก็ตายไปแล้ว ข้าอยากจะเห็นว่ามีคนกล้าฆ่าใครสักคนอย่างเปิดเผยต่อหน้ากษัตริย์ได้อย่างไร ฆ่าคนของเฮยซุยไทยก็เหมือนฆ่าคนของฝ่าบาท หลังจากนั้นไม่นานคำร้องทั้งสามก็ถูกส่งขึ้นเหนือไปบนหลังม้า เพื่อส่งมอบให้กับกษัตริย์ ท่านจางกษัตริย์ไม่ได้กีดกั้นเส้นหลางจากเกียรติยศของเขา ดังนั้นเราจึงไม่สามารถลงโทษเขาได้ ถ้าอย่างนั้นทาสในบ้านของเขาก็สามารถถูกลงโทษได้ใช่ไหม ประหารชีวิตซะ เส้นหลางถึงข้าจะไม่ได้ลงโทษเจ้า เจ้าคิดว่ารัฐมนตรีต้าหลีจะปล่อยเจ้าไปงั้นเหรอ หวังจิงหลุนคนนี้เป็นสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มโซเวียต ซูหนานต้องการฆ่าเจ้า เขาจะไม่ทำงานได้อย่างไร เจ้าจะฆ่าครอบครัวของเขาทั้งหมดได้อย่างไร ครอบครัวของเขาไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง มันไม่สามารถเป็นไปได้หรอก หรือเจ้ากล้าที่จะฆ่าสมาชิกในครอบครัวหลายพันครัวเรือนในเฮยซุยไทย เพียงแค่รอการลงโทษของฝ่าบาท มีการปล้นเรือนจำ มีการปล้นเรือนจำ นายท่านมีคนข้างนอกต้องการปล้นคุก พวกเขาต้องการตัวเส้นหลาง ให้ตายเถอะข้าไม่ได้บอกงั้นเหรอ เป็นไปได้ไหม เส้นหลางเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เจ้าสองคนไปปล้นคุกจริงๆงั้นเหรอ ย้อนกลับไปเมื่อขุนนางแห่งตงเจียงนำทัพไปโจมตีพระราชวังหลักของเมืองตงเจียง พระราชวังแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นการทรยศและเกือบจะนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พระราชวังหลักของเมืองตงเจียงมาจากชั้น 6 ในขณะที่ศาลาต้าดีมาจากชั้น 3 ว่ากันว่าเส้นหลางเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งไร้สาระจริงๆ มาไปที่ทำเนียบผู้ว่าการในเมืองหลวง แล้วรายงานต่อองคมนตรี เพื่อที่เจ้าหน้าที่และขุนนางจะระดมกำลังทหารเพื่อปราบปรามกบฏ ไปที่เฮยซุยไทยแล้วบอกว่ามีคนวางแผนกบฏ ปิดล้อมศาลาต้าดี และตั้งใจจะลักพาตัวเส้นหลางโปรดส่งกองกำลังไปปราบกบฏ ขอรับ ข้าคือองค์หญิงสามนิงเหยียนมีคดีความอยุติธรรมในศาลาต้าดีข้ามาที่นี่เพื่อแก้ไขความอยุติธรรมนั่น ใครกล้าหยุดข้าข้าจะฆ่ามันซะ นี่มันอะไรกันองค์หญิงสามกลายเป็นหายนะแล้วปรากฏว่าไม่ใช่นักรบจากตระกูลจินที่มาปล้นคุกงั้นเหรอ เซินหลางเขาตามเจ้าจริงๆไม่ว่าจะไปที่ไหน นิงเหยียนภัยพิบัตินี้เกิดจากเจ้าด้วยงั้นเหรอ แต่ถ้านางปล้นคุกนางอาจจะยิ่งสร้างปัญหาให้กับกษัตริย์โกรธเคืองยิ่งขึ้นไปอีก ข้าไม่รู้จริงๆว่าเสือตัวนี้จะบ้าคลั่งและโจมตีศาลาต้าลี ไปหยุดพวกเขาหยุดพวกเขาแต่อย่าทำร้ายองค์หญิงสามนะ ขอรับ ในเวลานี้กษัตริย์อยู่ใกล้เมืองหลวงมากกษัตริย์ที่ไม่ได้นอน2 วัน 3 คืนได้รับคำร้องมากว่า1 โหล จางฉงเฮยซุยไทยศาลาต้าลีสำนักงานผู้ว่าการเทียนอยู่จงองคมนตรี และแม้แต่เจ้าชายก็ออกมาขอโทษอย่างเป็นความลับโดยบอกว่าเรื่องวุ่นวายใหญ่โตเกิดขึ้นในช่วงที่ถูกคุมขังได้โปรดท่านพ่อลงโทษเขา มีเพียงซูหนานเท่านั้นที่ไม่ได้รายงานตัวเขาป่วยที่บ้านโดยบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับเขา เส้นหลางเจ้าช่างกล้าเจ้ากล้าแต่ต้องผู้คนของเฮยซุยไทย และเจ้ายังกล้าฆ่าผู้คนในเมืองหลวง คำร้องของหยานเว่ย ยังมีนักรบจีนแอบวิ่งกลับเมืองซนหวูอีกงั้นเหรอ คำร้องของซาลาต้าลี ราชทูตยุนมิงเจ๋อและองค์หญิงนิงเหยียนเป็นคนโจมตีศาลาต้าลี เจ้าบ้าไปแล้วหรือเส้นหลางยุยงให้ลูกสาวไม่ของข้าทำสิ่งนี้จะลากทั้งราชวงศ์และจักรพรรดิหยานอันยิ่งใหญ่ลงงั้นหรือ เส้นหลางเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆงั้นหรือ จินโจเขาเป็นลูกเขยของเจ้าเขาหลอกลวงจักรพรรดิก่อนสาปแช่งเจ้าชายก่อนและทำตัวทรยศก่อน ฝ่าบาทพระเจ้าข้ามีรายงานลับครั้งสุดท้ายที่เป็นของจางฉง ไม่ดูแล้ว หือจางฉงอย่างนั้นหรือ คำร้องนี้มัน